ทุกครั้งที่พี่อ้อมาเยี่ยมหมอป๊อปที่บ้านพักที่ลพบุรี พี่อ้อก็ชอบออกมาเดินเล่นในตอนเช้าๆนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามนะคะ แต่ละบ้านหรือว่าแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะปลูกต้นไม้เอาไว้หน้าบ้าน ซึ่งก็มีความสวยงามดูแล้วสดชื่นค่ะ วันนี้พี่อ้อก็มาเดินเล่นอีกเช่นเคย แล้วก็มาเห็นดอกอ่าแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ กำลังบานสวยงามเลยนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้เขาก็เป็นพืชที่ชอบแสงแดดจัดๆนะ พอมีแดดออกมาเขาก็จะเริ่มบานนะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายตายยากนะคะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่งหรือเพาะเมล็ด เป็นพืชที่ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ ไม่ต้องการดูแลรักษาอะไรมากนักนะคะ ชอบแสงแดดจัดๆแบบนี้แหละ ยิ่งแสงแดดจัดๆก็จะยิ่งบานสวยงามสดใสมากเลยค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้ก็เป็นความงามที่เรียบง่ายแล้วก็คงทนนะคะ เพราะว่าเป็นพืชที่เจริญเติบโตไว ปลูกง่ายตายยาก ไม่ยุ่งยากในการดูแล แล้วก็ยังมีดอกที่สวยงาม ดูดีมีสกุลมากๆเลยค่ะ ถ้าเรามองเผินๆนะคะ ก็จะคล้ายๆกับดอกคาร์เนชั่นเล็กๆ ดูแล้วก็สบายตาสบายใจสดชื่นมากๆเลยค่ะ ยังมีดอกไม้อีกหลายชนิดนะคะ ที่อยู่บริเวณบ้านพักของบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลแห่งนี้ ที่พี่อ้อเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าสวยงามค่ะ แล้วก็อยากจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าพี่อ้อก็จะเอามาให้ชมกันค่ะ